สวัสดีค่ะ พบกับเต้ยเต้ยออนเซลนะคะ วันนี้ก็จะพามารู้จักน้องๆอีกสองคนนะคะ นี
สวัสดีค่ะ
่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวสวยแห่งบ้านภูไทยแดนนะคะหนาคือกันว่าพี่น้องคือกันแห้ง <laughs> แยกบ่ออกเลยตอนนี้ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนะคะ
แม่
ว่าเป็นใครยังไงนะคะไผซื่อหยังแน่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโมศิลปินผู้ไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเมย์ศิลปินผู้ไทยค่ะ
เอ อเอาพี่สอบถามนะคะน้องโม่กับน้องเม่นี่เป็นคนทางไหนค่ะ
คนทางกาฬสินธุ์นี่ล่ะค่ะ
อยู่แต่ว่าอยู่คำม่วงแม่นบ่หรืออยู่ในนี่
อยู่คำม่วงนี่ล่ะค่ะ
อำเภอคำม่วงเลย
แม่นค่ะ
แล้วน้องโมน้องเม่เนี่ยมาเป็นหมอลำมาเป็นแดนเซอร์นี่โดนไปค่ะ
ยังก่อนนะคะ
มาเป็นหมอลำเป็นแดนเซอร์นี่โดนไป
ก็
บ่ทันโดนหรอกค่ะ
เพิ่งมาได้ปีที่แล้วก่อนๆแล้วก็จั่งมาปีนี้อีกรอบค่ะ
ปีก่อนๆกลางฤดูบ่
แม่นค่ะกลางๆ
เป็นแสดงว่าก็สิเป็น2 ปีครึ่งกับรวมกับปีนี้ก็จะเป็น2 ปีครึ่ง
ค่ะ
เนาะ นี่
จริงๆก็มาตั้งแต่16ปีพู้นเนาะจนนี้19ปีแล้ว
เอ้า
16 17 18
เพิ่งจะ 19
9
อายุเดี๋ยวนะ
แม่น
อายุ19แล้ว
แม่นค่ะ
อย่าว่า
ตอนมาอยู่16จ้าครั้งแรก
16
ครั้งที่สองอายุ 17 ปี
17
แล้ว18บ่ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามา19 ปี
อ๋อ ก็คือออกไปช่วงปีหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่
แม่น
พี่ก็เออเออจักหน่อยตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ทุกคนก็เพิ่งซ้อมเสร็จนะคะ น้องๆกับเมื่อยเขาก็เลยแบบเป็น
ใช่
feel แบบเออเออจักหน่อย อันนี้เป็นสองสาวนะคะ คู่แฝดนะคะ ลงแถวไหนไม่รู้แต่ที่แน่ ๆ ทุกคนได้เห็นชัดๆแน่นอน เออ รอลุ้นติด
รอติดตามชมได้เลยค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
รับรองว่าเผ็ดมัน แน่นอนค่ะ
เอ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> เหมือนสโลแกนเลย
เราแขนเราแขนเข้าฟัง
อายุ 19 เป็นแดนเซอร์นะคะ เราคิดตั้งเป้าไว้กับเจ้าของบ่ว่าสิเฮ็ดหยังต่อ
หนูก็ตั้งเป้าว่าหนูจะขึ้นร้องเพลงอะไรประมาณนี้
อ๋อพัฒนาเจ้าของร้องเพลง
แม่นค่ะ
ร้องให้ฟังจักเพลงแหน่จักก่อน
เอาเป็นห้อยใจไว้ห้อยแขนก็ได้ค่ะ สาวยโสธรใจหำหอนและน้ำตาไหล เคยเดินเยียงอ้ายปีกลายงานบุญบั้งไฟ มาสวนแพ
มีดอกเพิ่นฮักกัน
น แง่เบิ่งองค์นาคผู้องค์คันคากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแก่น เด้ ใจ หักพา
โอ้ยขอให้สำเร็จนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วน้องเมฆด้วยค่ะ เมฆร้องได้บ่
เอาเพลง งั้นหนูเอาเพลง มักบ่าวม.ปลายก็ได้ค่ะ
โอ
โอ้
<coughs> เอาร้องนิดๆหน่อยนะคะ
เอาน้อยๆน้อยๆก็ได้
เอาลอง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 มึงลองมึง
<coughs> มักเดละมักบ่าวม.ปลายมักเดละมักบ่าวม.ปลายอยากจับอยากบายอยากได้อายเป็นแฟนคันละได้อายควงแขนโอ้ยโอ้ยคันละได้อายควงแขนเว้าเป็นแฟนแล้วน้องนี่ฮักสุดใจเว้าเป็นแฟนแล้วน้องนี่ฮักสุดใจ ตัวน้องนี่ยังบ่มีผู้บ่าวตัวน้องนี่ยังบ่มีผู้บ่าวตั้งแต่ใหญ่เป็นสาวแล้วยังบ่มีผู้ใด เรียนจบม.3ใหม่ๆโอ้ยโอ้ยจบม.3ใหม่ๆบ่จักหัวใจแล้วยังบ่มีไผจองบ่จักหัวใจแล้วยังบ่มีไผจอง
โอ้ยพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่นะคะ FC นะคะ ในช่องเต้เต้ยหรือว่าเพิ่งเข้ามาชมนะคะ ฝากน้องสองคนนี้ด้วยเป็นกำลังใจซอยผลักดันนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นอยากให้น้องไปถึงฝันนะคะ เป็นศิลปินเต็มตัวตอนนี้ก็เป็นแดนเซอร์ไปพร้อมแล้วก็ได้พัฒนาเจ้าของทั้งร้อง เราอาจจะได้ชมโชว์บนคอนเสิร์ตก็ได้ตอนนี้คือสคริปต์ยังไม่ออกเต็ม แล้วก็พ่อก็ยังไม่ได้แจกเนาะว่าไผสิได้ร้องเพลงใดหรือสิได้โชว์ใด แต่ตอนนี้ก็คือน้องก็เข้ามาบ้านมาซ้อมเต้น เอาถ้าถามเรื่องซ้อมเต้นบัดนี้ เป็นจั่งใดเรื่องซ้อมเต้นบัดนี้เต้นได้บ่
ค่ะ เต้นได้ค่ะบางโชว์ก็ได้บางโชว์ก็ยังบ่ค่อยได้ปานใดก็ได้นิดนิดแต่เราก็พยายามฝึกฝนค่ะฝึกให้มันได้นำหมู่อะไรประมาณนี้ค่ะ
น้องเมย์เด
โอ้โฮ สนุกมากค่ะแล้วก็บางทีก็จำผิดๆบ้างก็ค่อยๆฝึกไปค่ะ
เราก็พอมีพื้นฐานแน่เนาะเต้นมาแล้วแล้วก็มาก็ถือว่าตอนนี้ก็คือเปลี่ยนครูเปลี่ยนสเต็ปท่าก็สิมีแบบสรวนแหน่จักหน่อย ทุกคนก็ต้องสรวนเพราะมันเริ่มต้นกับครูคนใหม่เนาะ
แม่น ใช่
แต่ถ้าว่าก็แต่น้องอะเตยเห็นเด้น้องๆก็คือสู้แฮงลายเต้นก็สวย แต่ว่าเหลือแค่ล็อกลายล็อกรายละเอียดแค่นั้น แต่
แม่น
ด้วยความที่ อายุยังน้อยความจำก็ยังดีอยู่ อนาคตก็ยังไปได้อีกนะคะพ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดอยากจะสนับสนุนน้องๆนะคะ อันนี้เราก็พอเต้นเสร็จเราก็ขึ้นฉากด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่ชุดเพชรขึ้นฉากเต้ยร้องรำทำเพลงคือโคบอะค่ะพี่น้องก็คือเปรียบเสมือน เขาเรียกว่า น้องใหม่ไต่ดาวอะไรประมาณนี้เนาะดาวรุ่งอะไรประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
คือเรายังไม่รู้ว่าที่นี่เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดประมาณว่าถ้าเป็น ที่สาวน้อยนะคะสาวน้อยเพิ่นก็สิเอิ้นว่า New Gen จั่งซี้เป็นพวกแบบเด็กใหม่กำลังแบบ ตามฝันตามล่าฝันอะไรอย่างงี้นะคะกำลังฝึกหัด อันนี้น้องๆก็เป็นเหมือนกับเด็กฝึกหัดของที่นี่นะคะกำลังฝึกร้องฝึกรำฝึกเต้น ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้าย
ค่ะ
มาอยู่นี่รู้สึกจั่งใด
มาอยู่ก็ ทั้งสนุก อ่าสนุก
ความรู้สึก
ความรู้สึกก็จะมีท้อบ้างนิดๆแต่ก็สู้แบบอะไรอย่างเงี้ย ก็ เอาง่ายๆค่ะสนุกมาก
พี่ได้ยินว่า
สนุก
ได้ไปฮอดไปไห้แม่นบ่
แต่มีนิดหน่อยค่ะอาจจะแบบ
ใช่เพราะว่าออกกำลังกาย
เครียดนิดหน่อยประมาณ อาจจะแบบแต่ว่า
เออ
สะสมแบบว่า อาจจะเครียดเรื่องเต้นนิดหน่อยแล้วก็เมื่อวานก็เพิ่งได้แปลแถวใหม่หนูก็เลยสลับแถวกันเลยแบบ ค่อนข้าง
ต้องไปทวนใหม่
ทบทวนใหม่เบิดทุกท่าค่ะ
เริ่มเนาะเพราะว่าจัดบล็อกตอนแรกเราแกะอีกฝั่งหนึ่งแต่ครูจัดแถวก็ลังมาจัดให้อีกฝั่งหนึ่งลงแถวลงหยังสิเนาะมันก็เลยแบบสะล้วนทาแล้วก็พอเต้นผิดเนาะก็กดดันเจ้าของเนี่ยนะคะพี่น้องความตั้งใจของน้องๆนะคะพอกดดันเจ้าของแฮงบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดก็ไปลี้ไห้อยู่เทิงห้อง <laughs> เป็นกำลังใจให้เด้ออีหลีสู้ๆนะคะ บ่มีหยังนะคะถ้าเกิดพ่อๆแม่ๆเห็นน้องแล้วชื่นชอบนะคะเป็นกำลังใจก็ให้ติดตามน้องๆได้นะคะช่องทางการติดตามน้องมีบ่ มีไหมคะมีเอาโทรศัพท์มีอะไรไหมติดตามทางไหนได้บ้าง ไหนตรงไหนโทรศัพท์อยู่ไหนปะ เอา เดี๋ยวอันนี้จะเป็น สุดท้ายแล้วนะคะจะฝากช่องทางการติดต่อให้นะคะให้พ่อๆแม่ๆไปติดตามน้องๆแล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนมาลงมาลัยเปิดวงหรือว่าอะไร support ช่วงนี้ก็ได้นะคะน้องเพิ่นก็ ต้องการกำลังใจเตยเห็นแล้วเห็นน้องๆตั้งใจแล้วก็แบบพยายามกันแฮง
นี่นะคะช่องทางเฟซบุ๊กค่ะ
นี่ น้องโม อันนี้ของไอ้น้องเมย์ไหน อันนี้นะคะของน้องเมย์นี่ ทุกคนนะคะก็เข้าไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องๆนะคะไปเข้าไปทักทายน้องๆนะคะพ่อๆแม่ๆฝากเป็นกำลังใจให้นี่คือแบบ หายากได้พี่น้องแบบ น้องแฝดเสียงดีทั้งคู่เต้นเก่งทั้งคู่คือครบเครื่องแต่ตอนนี้ขาดอย่างเดียว ขาดแค่ผู้สนับสนุนแรงผลักดันนะคะวงอ่ะเพื่อนผลักดันอยู่แล้วนะคะแต่ มันเป็นอะไรที่หลายๆอย่างเนาะในเรื่องหลายๆอย่างเพราะใกล้สิเปิดวงทุกอย่างก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะคะถ้าพ่อๆแม่ๆรู้สึกเมตตานะคะก็สนับสนุนน้องๆเป็นแม่ยกแม่ฮักได้เด้อ <laughs> ขอบคุณน้องๆมากนะคะขอบคุณค่ะ